สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาทำข้าวผัดแหนมกันนะคะ เริ่มจากการทอดกระเทียมก่อนเลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปทอดเลยค่ะ แล้วเราก็ทอดให้กระเทียมมันเหลืองนะคะ ให้มันกรอบให้มันเหลืองเหลืองหน่อย พอกระเทียมเราเหลืองได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็ตักพักใส่จานเอาไว้นะคะ จากนั้นเราก็เอากระเทียมเอาน้ำมันที่เราทอดกระเทียมเมื่อสักครู่นะคะ ผัดต่อได้เลยนะ เพราะว่ามันจะได้หอม ก็ หลักๆก็จะมีกระเทียมสับนะคะ หอมใหญ่ มะเขือเทศแล้วก็แครอทนะ เดี๋ยวเราเจียวกระเทียมก่อนนะคะ เจียวกระเทียมให้มันเหลืองก่อนนะ ถ้าใครชอบแบบกระเทียมเยอะๆก็ใส่เยอะๆนะ ตามใจชอบ เพราะว่าแหนมอ่ะมันกินคู่กับกระเทียมอยู่แล้วเนาะ มันก็เข้ากันอยู่แล้ว ถ้าใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ ใครชอบน้อยก็ใส่น้อยค่ะ หรือใครไม่ชอบกินกระเทียมก็ไม่ต้องใส่เลย ก็ไม่ว่ากันเนาะ เราก็เจียวกระเทียมให้มันเหลืองก่อนนะคะ พอกระเทียมเราเริ่มเหลืองนะคะ เราก็ใส่นางเอกของเราลงไปได้เลย ก็เป็นแหนมเนาะ แหนมอันนี้ก็เป็นแหนมแท่งนะคะ ก็เราก็เอามายีให้มันแตกเนาะ แล้วแต่ความชอบนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเป็นแบบชิ้นๆก็ใส่ได้ แต่ว่า อยากได้รสชาติก็ยีให้มันแตก แล้วก็ผัดลงไปกับกระเทียมนะคะ พอ พอผัดแหนมได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่ไข่ลงไป สองฟอง แล้วแต่ความชอบนะ พอไข่เริ่มแห้งนะคะ เราก็จะใส่ผักลงไปเลย ผัก ผักที่เราเตรียมไว้ แครอท มะเขือเทศ หอมใหญ่ใส่ลงไปให้หมดเลย นะคะ แล้วก็ให้ผักมันสุกเนาะ แล้วเราแล้วเราก็จะใส่ข้าวลงไปนะคะ ข้าวที่เราเตรียมไว้นะ เป็นข้าวหอมมะลินะคะ มันก็จะเละหน่อยนะ แต่ถ้าใครชอบแบบข้าวแข็งก็ก็ได้นะคะ ก็ผัดให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ ลงไป แล้วก็จะเป็นซอส ซอสภูเขาทองนะคะ ไปเล็กน้อย ก็จะเป็นผงปรุงรสนะคะ ใส่ลงไป แล้วเราก็ใส่ต้นหอม ลงไปนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ เราก็จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟรับประทานได้เลยนะคะ ข้าวผัดแหนม ทำง่ายๆ ใครๆก็ทำได้เนาะ ไปทานกันเลยจ้า บ๊ายบาย